สวัสดีครับ อยู่กับผม NatKhammin Gaming ครับกับ WWE Card Opening นั่นเองนะครับผม EP ที่เท่าไหร่แล้ว EP ที่ 4 แล้วนะ ก็วันนี้ครับอย่างที่บอกไปในคลิปก่อนหน้าครับ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องกันดีกว่า ซึ่งกล่องที่เราจะมาเปิดวันนี้ครับ โอ้ก็ค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะ จะเป็น WWE Road to Topps นะ <laughs> แหมลืมเลย Topps to Road to WrestleMania 2016 ครับก็ปีนี้ 2021 22 ก็ประมาณ 5 ปี 6 ปีมาแล้วนะครับผม กล่องนี้นะครับผมไปได้มา 1 กล่องนะฮะ ซึ่งกล่องนี้นี่ผมบอกก่อนนะฮะว่าเป็นอะไรที่คือต้องลุ้นกันนิดนึงนะฮะ เพราะว่าคือเหมือนประมาณแบบว่าก่อนหน้านี้ท็อปมาน่าจะเพิ่งออกวางจำหน่ายนะการ์ดนะครับผม แล้วก็นี่ก็จะเป็นรุ่นน่าจะรุ่นแรกๆหรือเปล่านะ อันนี้เรื่องข้อมูลนี้ผมอาจจะไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ อันนี้ต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับผม ปี 2016 นะ ก็จะเป็นในส่วนของ WrestleMania ครั้งที่ 32 นะครับผม ก็ 1 กล่องครับ มี 10 แพ็คนะครับผม มี 1 Release Card หรือแล้วก็ 1 Exclusive Brock Lesnar Tribute Card นะครับผม คือคิดว่าน่าจะไม่มีลายเซ็นหรือเปล่านะ เพราะว่าผมไปนั่งอ่านนะตอนแรกนะ คือเหมือนจะมีนะเนี่ย Look for Brock Lesnar Relic and Autograph Relic อ๋อ only at Walmart ก็น่าจะต้องซื้อเอาหรือเปล่านะ ไม่รู้เหมือนกันฮะ ในกล่องนี้จะมีลายเซ็นมีอะไรไหมนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในกล่องดีกว่านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับผม มาเราจะมาแกะกันดีกว่าฮะนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตตัดตืดก่อนละกันนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าตอนแกะมาแล้วจะหน้าตาประมาณไหนนะครับผม ไปฮะ let's go
เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่ไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ
มาครับ แกะพลาสติกออกมาแล้วนะ 10 กล่องครับ เฮ้ย เดี๋ยวทำไม อ๋อ นี่ เปิดออกมาแล้วนะฮะ 10 แพ็คนะครับ ไม่รู้ 10 แพ็คจริงไหม นี่ อ๋อ บล็อกเลสเนอร์ฮะ โบนัส relic card inside โอ้โห แยกแพ็คมาอย่างนี้นี่คือ เราต้องลุ้นและว่า relic card inside น่าจะลายเซ็นนะ หรือว่าชุดชิ้นส่วนเสื้อนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันในแพ็คสุดท้ายนะครับผม 2 4 6 8 10 10 แพ็คนะครับผม แพ็คหนึ่งมี 7 ใบนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดถุงมือข้างนึงก่อนแล้วกันนะ พอดีเหมือนไม่ถนัดใช้นะ ถุงมือเนี่ย ครับผม เอามาแค่แกะ เอามาใช้แกะแล้วกันนะครับผม ส่วนจับการ์ดอะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้อีกข้างหนึ่งแล้วกันนะครับผม หลักๆฮะ แพ็คนี้จะมีในส่วนของ WrestleMania 32 Preview นะครับผม โอ้โห เดี๋ยวนะ ชาร์ลอตแฟร์ฮะ โอ้เดี๋ยว โอ้โห แล้ว เดี๋ยวนะ ผมต้องทำยังไงดีเนี่ย โอ้โห ถุงมือ เดี๋ยวนะ โอ้โห ชาร์ลอตแฟร์ฮะ Battleground เดี๋ยว ผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ คือถ้ามีปัญหามีอะไรอย่างเงี้ยต้องขออภัยไว้ก่อนนะฮะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกๆนะที่ผมเปิดกล่องนะฮะ ก็ปกติคือเปิดแบบแพ็คนะใช่ไหม เปิดแพ็คที่ไปเบรกการ์ดมานะฮะ ผมต้องใช้ข้างไหนจับเนี่ยอะ ชาร์ลอตแฟร์ฮะ มีอะไรเนี่ยดีนแอมโบสฮะนะดีนแอมโบสกับเซซาโรนะครับผม ซาโมโจนะฮะ แบดนิวบาเรตนะฮะนะ อันนี้ตอนเป็น King หรือเปล่า King of the Ring อ๋อมี WWE Immortal นะฮะ The Viper Randy Orton นะครับผมแหม่ลิ้นเป็นงูเชียนะ คือแพ็คนี้จะประมาณแบบว่า Tribute นะครับผม แล้วก็ The Uso ฮะ นะริกอินดิวส์นะฮะ ริกิชินะครับ สู่ Hall of Fame แล้วก็นี่ Big E ฮะ นี่ฮะ การ WrestleMania ที่ผมว่าไว้นะครับผม นะ ประมาณนี้แพ็คแรกก็ถือว่ายัง ถามว่าดีไหมมันก็ยังไม่ดีนะ ต้องดูฮะ เผื่อจะมีการ์ดลงการ์ด run อะไรหรือเปล่านะ ต้องรอลุ้นกันนะครับผม นี่5 ปีแล้วมันก็น่าจะแกะง่ายกว่าเดิม <laughs> แกะง่ายหรือเปล่านะเนี่ย นะฮะ แพ็คที่2ครับ ฟินบาลอนี่เป็น Demon King นะฮะ นี่ชนะ อ๋อ ชนะ Number One Contender โอ้โห ยังไม่ได้เป็นแชมป์ใช่ไหมเควินโอเว่นฮะ เอ้ย การ์ดแนวนอนเยอะนะฮะ การ์ดเนี้ย นะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของเบลลี่ นะฮะ ชนะเบกกี้เลนส์ครับ ใน Number One Contender เหมือนกัน บร็อกเลสเนอร์ฮะ นี่ทุบขาใส่เคนนะฮะ แล้วก็จะมีไทเลอร์บีสครับ กับอดัมโรสนะฮะ เดอะร็อกนี่เดอะร็อกฮะ น่าจะใส่ Triple H นะเนี่ย เดอะร็อกฮะ แล้วก็แดเนียลไบรอันนี่โอ้โห นะ หรือว่าไบรอันเดนิสันนะครับผม นี่การ์ดสวยอยู่นะ พูดเลย นะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตรวมๆไว้อย่างนี้แล้วกันนะ ผมขี้เกียจมานั่งแยกนะฮะ <laughs> คือแพ็คนี้นะครับผมก็จะมี WrestleMania นะ WrestleMania ก็ รู้สึกจะมี 10 แพ็คหรือ10 ใบหรือเปล่านะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของ Tribute The Rock ใครอีกนะ The Rock ครับ Roddy Piper นะ Rowdy Roddy Piper นะ แล้วก็จะมี Dusty Rhodes นะฮะ อันนี้จะมีการ์ด Tribute นะฮะ แพ็คหนึ่ง4ใบ นะฮะ กล่องหนึ่งมี4ใบนะครับผม บร็อกเลสเนอร์ฮะ ทำลายรถ The New Day ฮะ นี่เป็นแชมป์ tag team นะฮะ นี้รูเซฟเปิดตัวนะครับผม รัสเซียมาเลยนะฮะ แล้วก็จะมีบิ๊กโชว์ครับ นะ chokeslam โรมันเรนใส่รถนะฮะ รูเซฟกับซัมเมอร์เรนะฮะ เซธโรลินครับ double แชมป์นะฮะ ทั้งแชมป์โลก WWE แล้วก็ US นะฮะ แล้วก็บร็อกเลสเนอร์ฮะ นี่บล็อกเลสเนอร์ นะฮะ ล่าสุดเป็นแชมป์ WWE และใน Day 1 นะครับผม ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีต่อบทสู้กับทางด้านของบ๊อบบี้แลชลีย์ไหมต้องรอติดตามกันนะครับผม กล่องนี้รู้สึกว่าถ้าตามวอลมาร์ทอะไรพวกเนี้ยราคานี้ก็ค่อนข้างที่จะ พันกว่านะพันกว่า 2,000 นะครับผมบล็อกเลสเนอร์ครับ โจมตี กระเทิบกับ Undertaker นะฮะ มาพูดถึงนี่ฮะ มีมในตำนานนะ The Undertaker ครับกับบล็อกเลสเนอร์ใน SummerSlam นะฮะ ไอ้ลุกขึ้นมาแล้วหัวเราะกันเนี่ยนะ เบกกี้ลินช์ครับ เบกกี้ลินช์นะฮะ นี่ กำลัง side back suplex ชาร์ลอตอยู่นะ แล้วก็จะมีจอห์นซีนาครับ นี่ แล้วก็จะมีซาชาแบงค์ฮะ นี่ แล้วก็นี่ครับดัสตี้โรดนะฮะ The American Dream นะฮะ ดัสตี้โรดนะครับ แล้วก็บิ๊กโชนะฮะ หรือว่าพอไว้ใน AEW นะครับผม 4 แพ็คผ่านฮะ คลิปนี้ยาวแน่นอนบอกเลยนะฮะ นี่ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะฮะ พูดเลยนะครับผม เราก็จะเห็นการ์ด WrestleMania นะไอ้การ์ดพวกเนี้ยนะ ก่อนหน้านี้นะ ก็คือด้านหลังด้านหลังนี่แหละนะครับผม ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีการ์ดอะไรดีๆมาบ้างเปล่านะฮะบร็อกเลสเนอร์ครับ กับพอลเฮแมน จอห์นซีนาครับ กับเควินโอเว่นนะฮะ รูเซฟครับกับไม่สนใจลาน่าแล้วนะฮะ ไรแบ็คครับ นี่ โอ้โห เพิ่งจะเห็นนะเนี่ย นี่ครับ นะ ไว้อาลัยให้กับราวดี้รอดดี้ไพเพอร์นะครับ แล้วก็จะมีซาชาแบงค์นะฮะ แล้วก็จะมีไทสันคิดนะครับผมการ์ดใบสุดท้ายนะฮะ <coughs> ต้องบอกก่อนว่าการ์ดนี่ก็ค่อนมันเป็นการ์ดกระดาษด้วยแหละนะฮะ การ์ดกระดาษที่ไม่ค่อย คือแบบ คือถามว่าสวยไหมมันก็สวยนะฮะ สวยนะ แต่ก็นั่นแหละฮะ ตอนนี้เกลืออยู่นะครับผม Dudley Boyz นะครับผม Return ใน WWE ซามอนโจครับกับเควินโอเว่นนะฮะ Four Horsewomen ครับนี่ซาชาแบงค์เบกกี้เบลลี่และชาร์ลอตนะครับผมเซซาโร่ครับนะสู้กับจอห์นซีนานะฮะ แล้วก็จะมีเซธโรลินครับกับ Triple H นะฮะ นี่ราวดี้รอดดี้ไพเพอร์ครับชนะ WWE Champion เหรอ กับริกแฟร์นะฮะ แล้วก็จะมีไรแบ็คฮะ โอ้ การ์ดใบสุดท้าย เกลือมาก <laughs> คือต้องบอกก่อนนะ ใครที่จะมาอยู่ในสายการลงทุนการ์ดอะไรพวกเนี้ย คือหนึ่งเลยนะ ต้องยอมรับความเสี่ยงได้นะฮะ เพราะว่าคือแบบมันไม่ใช่ทุกกล่องที่จะได้การ์ดดีๆนะฮะ Triple H ครับ นี่มาเป็น The Terminator เลยนะ คนเหล็กนะฮะ จอห์นซีนาเซซาโร แรนดี้ออตันครับ นี่ สู้กับทางด้านของเควินโอเว่น รูเซฟ แล้วก็เชมัสฮะ เซมิเซน นะครับ เควินโอเว่นฮะ โจมตีเซมิเซน โอ้ จอห์นซีนา WWE Immortals เกมนี้ปิดไปแล้วนะ บอกไว้ก่อนนะ ผมก็อยากหามาเล่นอยู่นะ Immortal โอ้การ์ดนี้สวยอยู่นะ นะครับผม จอห์นซีนานะ ฟินบาลอครับกับเควินโอเว่นฮะ สู้กันแล้วก็คิงบาเรตฮะ การ์ดใบสุดท้าย เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาจอห์นซีนาขึ้นมาก่อนนะฮะ คือจะบอกว่าเกลือ คือมันต้องลุ้นในตัวเนี้ยฮะ ตัวโบนัสที่เขาแยกมาให้เราเนี่ยแหละนะครับผมต้องลุ้นกันว่าใบนั้นจะเป็นอะไรนะครับผม โรมันเรนกับดีนแอมโบสฮะ สู้กับ Wyatt Family นะครับ แล้วก็เบรย์ไวแอตฮะ ใน WrestleMania 31 นะฮะ แมตช์นั้นเจอกับ The Undertaker ด้วยนะ ดีนแอมโบรส โรมันเรน and แรนดี้ออตันฮะ นะแหมพิมพ์ชื่อซะเยอะแยะนะฮะ แต่มีแค่แรนดี้กับเชมัสนะฮะ สู้กันอยู่ 2 คน The Miz ครับ นะ โจมตีใส่มิสดาวนะฮะ ลาน่าฮะ The Rock นี่การ์ดนี้ก็ถือว่าเป็น signature ของ The Rock อยู่พอสมควรเหมือนกันนะฮะ แล้วก็โรมันเรนฮะ The Big Dog ปิดท้ายนะครับ 2 แพ็คสุดท้ายแล้วเหรอ โอ้โห ความเกลือนี่ยังเค็มอยู่ฮะ พูดเลยนะครับ The New Day นะฮะ ชนะ WWE Tag Team Champion PCB ฮะ นะ เพจ ชาร์ลอตแล้วก็เบกกี้ฮะ นี่ Daniel Bryan ฮะ อัญเชิญ อะไรเนี่ย พูดอ๋อ Ultimate Warrior Reset ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ ประมาณแบบว่าคือแบบคนที่อุตส่าห์กลับมาได้อะไรประมาณอย่างนี้หรือเปล่านะฮะ ฟานันโก้ฮะ จอห์นซีนาครับ ชนะรูเซฟใน I Quit Match นะครับ ซาโมโจ แล้วก็เพจ นี่คนนี้น่ารักนะ พูดเลย แต่เสียดายฮะ เจ็บไปแล้วก็น่าจะปล้ำไม่ได้แล้วเนาะ รอให้ฟื้นกลับมาครับ น่าจะ เรียกว่าน่าจะขึ้นมาปล้ำได้อีกรอบหนึ่งนะฮะ อายุก็ยังน้อยอยู่นะ ดัสตี้โรดครับ นี่ไว้อาลัยให้กับดัสตี้โรดนะฮะ นิกกี้เบลล่าครับคว้าแชมป์ดีว่านะฮะ ฮิเดโออิตามิฮะ ชาร์ลอตกับเบลลี่ นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของเนวิลครับหรือว่าแพ็กนะ ดัสตี้โรดครับเจอกับแรนดี้ออตันนะครับผมแมตช์สุดท้ายของอาชีพนะของดัสตี้โรด นะครับผมแล้วก็ซาเวียวูดฮะ มาลุ้นกันดีกว่าว่า การ์ดที่ ผม ต้องลุ้นเนี่ย relic card เนี่ยมันคือการ์ดอะไรนะครับผม ซึ่งแน่นอนฮะถ้าผมเปิดจากข้างหลังเนี่ยผมรู้แน่ๆนะครับผมดังนั้นผมก็จะ ลุ้นแบบอย่างนี้ละกันนะฮะ มา ลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไร ขอเป็นตัวดังๆฮะขอเป็นตัวดังๆไว้ก่อนนะครับผมตัวไม่ดังก็อย่าเลยนะฮะ เป็นไม่ได้ขอลายเซ็นด้วยก็ดีนะครับผมมาลุ้นกันฮะ2มันเป็น2หรือชิ้นเดียวน่าจะชิ้นเดียวนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะชิ้นเดียวนะครับผมแต่มันบอกไว้อยู่นะว่าบล็อกเลสเนอร์ โหมันหันหลังให้ผมด้วยนะตะเกียเนี่ยดูดิ relic card โอ้โหชิ้นส่วนเสื้อฮะบล็อกเลสเนอร์ นะครับ70อ๋อมี2ใบ 79/99 นะบล็อกเลสเนอร์ น่าจะไม่มีลายเซ็นนะเนี่ยถ้าอย่างเงี้ย เดี๋ยวทำไมมี2ชิ้นวะเดี๋ยว อ๋อบล็อกเลสเนอร์2ใบเลยฮะ นะ โอ้แทบจะไม่ลุ้นแล้วนะชิ้นส่วนเสื้อฮะของบล็อกเลสเนอร์ครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็นบล็อกเลสเนอร์เจอกับ จอห์นซีนานะครับผม แมตช์ไหนเนี่ย ถ้าเวอร์ชันเรโทรอยู่นี่น่าจะเป็น ช่วงก่อนออกหรือเปล่านะ อันนี้บล็อกเลสเนอร์ฮะชิ้นส่วนเสื้อ นะครับผม 79/99 นะ เลข run อยู่ นะครับผม เลข run อยู่นะ <coughs> โอเคนะครับผม ถามว่าดีไหมก็นะ ใครที่ชอบบล็อกเลสเนอร์ฮะผมว่ากล่องนี้น่าจะ ควรค่ากับการสะสม นะครับผม แต่ พูดกันตรงๆฮะไม่เหมาะกับการที่จะแบบว่าลงทุนนะอันนี้ผมพูดเลยมันไม่เหมาะกับการลงทุนเท่าไหร่นะครับผม นะ 10 แพ็ค นะครับ ถามว่าคือเหมาะกับการสะสมจริงๆนะครับผม โดยเฉพาะ Release เนี่ยนะฮะ ชิ้นส่วนเสื้อของบร็อกเลสเนอร์นะฮะ แต่อย่าถามเรื่องราคานะฮะ ถ้าเราจะเอาไปขายเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าน่าจะเกลืออยู่พอสมควรนะฮะ ก็อย่าลืมนะครับผม <coughs> ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมน่าจะติดต่อน้องที่ขายไว้นะ เพราะว่ามีกล่องนึงฮะ แต่น่าจะต้องรอเป็นเดือนหน้านะครับผม อย่างไรก็แล้วแต่ฮะ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมนะครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์กันได้นะครับผม รวมถึงฮะ ใครที่ชอบการ์ดมวยปล้ำนะครับ เราก็มีเพจ เราก็มีกลุ่มพูดคุยการ์ดมวยปล้ำนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราก็มีอัปเดตอะไรกันมาอยู่เรื่อยๆนะครับผม ก็อย่าลืมนะฮะ เข้ามารับชมคลิปนี้กดไลค์กันด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็รอติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายนะฮะ